สวัสดีครับก็ผมนายแว่นนะฮะ ก็วันนี้ ก็อยู่บ้านนะกับบรรยากาศแปลกๆนะฮะก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ออกไปทำคลิปนอกบ้านนะฮะวันนี้เพราะว่า เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุกับผมตัวกับผมนิดหน่อยนะฮะคือเมื่อวันอาทิตย์ ทำงานอยู่เพลินๆก็เลยไม่ได้ระวังตัวก็ไปสะดุดเทปกาวพันกล่องโฟมนะฮะ ที่เป็นยาวๆพันกล่องโฟมสีใสหรือว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ ก็ปรากฏว่าพันกล่องโฟมจังหวะที่จะก้าวลงฟุตบาทพอดีก็เลยทำให้เสียหลัก หรือว่าผิดท่าไปหน่อยคือเอาเท้าฝาลงที่พื้นถนนแต่ไม่ล้มนะฮะ ก็เลยเกิดอาการปวดบวมอักเสบของกล้ามเนื้อ ก็เลยพอกลับมาบ้านตอนเย็นกลับมาบ้านตอนคืนนะตอนคืนก็มา 2 ทุ่มกว่าๆฮะหนีเคอร์ฟิวกลับมาก่อน ก็ปรากฏว่านอนไม่หลับเลยเพราะว่าปวดบวมอักเสบมาก พอมาวันจันทร์ ก็ พยายามเอายาทาคลายกล้ามเนื้อต่างๆทานวดบรรเทาอาการไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดินไม่ไหวจริงๆ ก็เลยยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล ก็ยังไม่บรรเทาหรือว่าทุเลาลงไปสักเท่าไหร่ ก็ยังคงปวดอยู่แต่พอทนได้นะฮะ ก็เลยวันนี้วันที่2เป็นวันอังคารนะ ก็เลยไปโรงพยาบาลบางไผ่ทางบ้าน ก็เลยไปให้หมอดูอาการหน่อย ก็ปรากฏว่าพอหมอดูอาการแล้วก็ปรากฏว่า ข้อเท้าหรือกระดูกก็ไม่มีปัญหาไม่ได้เอ็กซเรย์แต่อย่างใดนะฮะก็ปลอดภัยก็สบายใจไปขั้นหนึ่ง ก็เลยแค่เป็นพวกกล้ามเนื้อเอ็น อักเสบ อักเสบหรือบวมพวกนี้ประมาณนี้นะฮะก็เลยให้ยามาทาน ยาจะมีอยู่ด้วยกัน3ตัวนะฮะนี่คือเป็นยาพวก ยาทานะทั่วไป ยาโรงพยาบาลนะอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนี่ อันนี้บรรเทาอาการปวดและอักเสบของกล้ามเนื้อก็ได้มา แผงกับ4เม็ด อันนี้อีกตัวหนึ่งฮะอันนี้ เป็นยาแก้ปวดและคลายกล้ามเนื้อนะฮะทั้งหมดก็ได้มา3ตัว อันนี้3ตัวนี้นะฮะ ก็เสียค่ายาประมาณ130 บาทโดยใช้สิทธิ์บัตรทองนะฮะก็เป็นยานอกรายการ100 บาทแล้วก็ค่าหมอค่าบริการ30 บาทนะครับก็ขอบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าท่านเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับโดยท่านมีสิทธิ์30 บาทหรือบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลใดก็แล้วแต่ท่านสามารถใช้สิทธิ์อุบัติเหตุฉุกเฉินได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องไปยื่นเคาน์เตอร์หรือว่า ขอบัตรคิวเพื่อทำการรักษา60 บาท30 บาทหรือบัตรทองแต่อย่างใดนะครับท่านเข้า บอกพยาบาลว่าอุบัติเหตุท่านก็สามารถเข้ารักษาในตึกอุบัติเหตุได้ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำเรื่อง บัตร30 บาทต่อไป ก็เลยได้ยา3ตัวมาทานนะฮะก็เลย อยู่บ้านนะฮะหยุดมา2วันแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปแต่อย่างใดนะฮะส่วน ท่านใดที่คิดถึงนายแว่นก็ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆกับผลงานเก่าๆของนายแว่นได้เลยครับช่วยคอมเมนต์ติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อ นายแว่นจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปและ สามารถที่จะคอมเมนต์มาให้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ต้องทำแบบนี้นะแนะนำมาได้นะฮะจะได้พัฒนาฝีมือในการถ่ายคลิปต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปทำคลิปข้างนอกเลยแต่อย่างใดนะฮะ ก็ยังปวดขาอยู่ นี่จะให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะหาว่านายแว่นมัวอันนี้ บวมจริงๆนะอันนี้ข้อเท้าขวานี่พันผ้าเทปผ้าก๊อซอยู่นะครับ ก็เลย ไม่สามารถออกไปทำคลิปข้างนอกได้เลยเวลาเดินก็ยังเสียวๆอยู่นะฮะวันนี้แต่ว่าอาการก็ดีกว่าขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวานแล้ว อีกสักประมาณวันสองวันนี้ก็ออกจะไปทำงานได้ก็สามารถถ่ายคลิปใหม่ๆได้ให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะฮะ ก็เลย ต้องอยู่บ้านอีก2วันประมาณ2วันนะฮะ ก็หมอสั่งว่าอย่าเพิ่งเดินมากเพราะว่าจะอักเสบหรือข้อเท้านี่จะบวมขึ้นอีกจะเป็นการอักเสบนะฮะ ตรงนี้ก็เลยต้องพยายามอยู่กับเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ ทุกท่านได้รับชมเลย ก็ ช่วงนี้นะก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะฮะก็ยังปวดๆอยู่ก็เลย ถือโอกาสใช้เวลาว่างนะฮะในการ มานั่งเช็ค ข้อมูลเช็ค ไลค์เช็คคอมเมนต์ต่างๆของเพื่อนๆทุกคนที่เม้นต์มาหานายแว่นนะฮะจะได้ตอบคอมเมนต์นั้นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไม่เสียเวลาและเป็นการ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ทำคลิปด้วยกันและก็ส่งกำลังใจมาหานายแว่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะที่สำหรับคอมเมนต์ดีๆที่แนะนำ สิ่งดีๆต่างๆมาให้นายแว่นนะฮะช่วงนี้ก็ รอให้นายแว่นหายดีก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำคลิป อีกครั้งหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็เลยออกมาทำเพื่อแนะบอกทุกท่านว่านายแว่นไม่ได้หายไปไหนนะครับยังอยู่บ้านอยู่ดีแต่ไม่สามารถออกไปทำคลิปข้างนอกบ้านได้ด้วยเหตุปัจจัยที่ มันฉุกเฉินจริงๆนะฮะอุบัติเหตุกับตัวกับผมเอง ก็เลยข้อเท้าแพลงข้อเท้าอักเสบนิดๆหน่อยๆนะก็เลย ไม่ได้ไปทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมเลย ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้า นายแว่นหายดีแล้วก็ สัญญาว่าจะ ออกไปทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ให้อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันกับเหตุการณ์ปัจจุบันต่างๆให้ท่านได้รับชมได้อีกอย่างแน่นอนนะฮะรอก่อนนะครับเพิ่ง หนีนายแว่นไปไหนก็ถ้าคิดถึงนายแว่นก็อย่างที่บอกถ้ากลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของนายแว่นก่อนได้นะครับ เพื่อจะได้หายคิดถึงตัวนายแว่นก่อน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาทำคลิปบอกกล่าวให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันเฉยๆว่าตัวนายแว่น มีอุบัติเหตุกับตัวเองนะฮะก็เลยเจ็บป่วยนิดหน่อยไม่สามารถออกไปทำคลิปใหม่ได้ก็เลยแค่มาทำคลิปให้รับชมเฉยๆนะฮะ ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอีกครั้งนะครับเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าหายเมื่อไหร่ก็จะไปทำคลิปมาให้ได้รับชมกันแน่นอนครับสวัสดีครับ